สวัสดีครับ พี่น้อง มาเล่าเรื่อง ความเป็นมาราชายาเสพติด เริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2521 ตอนนั้น อาจารย์เอง ยังเป็นเด็กอยู่ที่วัดรับจ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็ ในตอนนั้นก็เป็นสมาชิกคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วยเพื่อเอาชีวิตตัวเองรอด เพื่อต้องเป็นเราอยู่ในป่า สมัยนั้นคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกำลังดังอยู่ในทุ่งนเรศวร เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แถว อำเภอสังขะทองผาภูมิ เขตติดต่อศรีสวัสดิ์ นานอันนั้นเรื่องส่วนตัว ต่อมากองทัพบก อยากให้พิสูจน์ทราบใน หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านราชายาเสพติด ทำไมต้องเป็นอาจารย์ล่ะ ก็ราชการเยอะแยะในเมืองไทยทำไมไม่ใช้เขาล่ะ พูดตรงๆว่า สมัยนั้นราชการทั้งหลายเนี่ยเป็น เครื่องมือให้เขา ไม่ว่าประชาชนราชการ เรื่องนั้นเก็บนั้นไว้ก่อนอันนี้เล่าให้ฟัง ต่อมา ก็ทาง กองทัพบกปล่อยให้พันโทวันชัยผู้นัน กับร้อยเอกสมาน มาขอตัว หลวงพ่อตุมะที่วัด เพื่อต้องไปเสิร์ฟข่าวลับใน บ้านหินแตก ตอนนั้นอายุเพียง15กว่า เกือบ16ก็เลยมา แล้วก็ ช่วงนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้ตัวเองว่าต้องไปทำงานระดับนี้ ก็เลยเมื่อตัวเองเป็นสมาชิกคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็เลยสะพายคาบินเข้ามาในวัด โดยไม่รู้ตัวมาก่อนเนี่ยเราต้องไปทำงานที่นี้บังเอิญ ท่านก็เลย จะจำไป เพื่อไปอบรมเพื่อไปสืบข่าวลับในนั้นเพราะต้องใช้ภาษา หลายภาษาอย่างอาจารย์เนี่ยพูดภาษากะเหรี่ยงภาษามอญภาษาพม่า มันก็ภาษาตัวเองนี่แหละ คล่องเพราะว่าอยู่วัดเนี่ยต้องแปลภาษาให้เพื่อนๆ เพราะว่าอาจารย์เรียนแค่ไม่จบป.4 แต่ไม่จบสักป.หนึ่งทั้งพม่าทั้งมอญทั้งไทยนี่แหละ เรียนหลายภาษาแต่ไม่จบสักป.หนึ่ง บ่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ไม่มีพ่อแม่เป็นลูกกำพร้า เมื่อโดนจับไป ที่กรม กองพันรบพิเศษที่9ที่ ปากช่องหนองตะกู อาจารย์ไม่กินข้าวอยู่ประมาณ4วัน อาจารย์คิดว่าตัวเองไม่รอดเพื่อเป็นสมาชิกคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย คิดว่าจะก็จับมาฆ่าพูดง่ายๆพูดแบบ ภาษาบ้านๆเนี่ย แล้วก็มีพี่เลี้ยงมีทหารเกณฑ์อยู่4คนมีสิบเอกอยู่คนหนึ่ง เป็นพี่เลี้ยงเขาก็กล่อมทุกวัน กล่อมพยายามให้กินข้าวแต่ไม่ยอมกินข้าว แล้วเอาวันที่3เดินไปที่แคมป์ ทหารอเมริกันอยู่นั้นเป็นทหารพรานของอเมริกันที่เรียกว่ากินเมเล่ อยู่ที่นั่นแหละแล้วก็เลยเดินไปดูเขาเลี้ยง โอวัลตินแล้วก็ขนมปังแล้วก็ไปกินไปนอนอยู่กับเขา ก็เลยพวกพี่เลี้ยงก็สบายใจแล้วตอนนี้ เริ่มกินอาหาร เขายิงปืนตามเข้าไป อะไรอะไรแล้วก็ไปกับเขา ตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็ประสานกับทางทหารอเมริกัน ให้กล่อมเพราะพูดภาษาอังกฤษได้สมัยนั้นนะเดี๋ยวนี้ก็พอรู้แต่พูดไม่ค่อยได้แล้วมัน40 กว่าปีแล้ว ก็เลย ทำไปทำมาท่านไอ้ทหารอเมริกันก็สอนให้ยิงปืนไปโน่นมันก็ฝึกไปในตัวโดยไม่รู้ตัว ตอนหลังเนี่ยมาอบรม เรื่อง สายลับ สุดยอดของประเทศ เราไม่เคยรู้มาก่อนจะต้องไปทำงานเงี้ย อาจารย์บอกไว้ก่อนอาจารย์ไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะต้องทำงานอย่างเงี้ยเด็กคนหนึ่ง เราเห็นพี่อยู่พี่เขา4คนอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็พอคอกลับใจเหมือนกัน นักคุยกันนั่งคุยกัน เหตุผล ก็เลยกับพี่ก็พูดไปเรื่องที่คอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยไม่ดี ก็เราก็พอฟัง เพราะเราอยู่ที่เมืองกาญเนี่ย เขาก็ไม่ได้ ทำเลวร้ายกับประชาชนก็เลย ฝังไว้ หลังจากอบรมไปอบรมมาพวกพี่ก็มาจาก นครพนมคนหนึ่ง แล้วก็ อุบลคนหนึ่งขอนแก่นคนไม่ใช่ บุรีรัมย์คนหนึ่ง แล้วพี่คนหนึ่งก็มาจากเมืองกาญบ้านอยู่ ท่าเรือ เขาพอเข้าใจพอคอกลับใจทุกคน แต่อายุเขาก็สงสัยรุ่นพ่อนั่นแหละ40เนี่ยประมาณนี้ ผมก็อาจารย์ในอายุ15กว่า เลยพวกเขาก็ช่วยกล่อมแล้วก็เชื่อ แล้วก็อบรมอาจารย์เนี่ยอบรมหนักหน่อยเพราะว่าต้องไปทำงานหนักกับเขา อบรมเรื่องสายลับ ข่าวลับ อบรมไปเสร็จ ก็ตกลงว่าเรา ไปอยู่ที่นั่นเราจะทำอะไร ต้องหาอาชีพส่วนตัว เพื่อไม่ให้เขารู้ ก็เลยมีร้อยเอกสมาน ท่านพ่อสมานก็บอกว่า ว่าเฮ้ยที่แม่จันเนี่ย สับปะรดนางแลกำลังดัง ก็เลยนึกว่าเราเคยหับ น้ำหับไอ้ก้าอยู่บ้านเนี่ย ก็เลยตกลงว่าจะไปหับขายสับปะรด ก็ตกลงว่าไปเอาตำรวจมา 4-5 คนที่กันข่าวเนี่ย มาจับมาแสดงละคร อบรมเรื่องละครที่เราได้แสดงออกเพื่อว่าตัวเอาตัวรอด ก็เลย หลังจากอบรมเสร็จอันนี้พูดย่อๆเนี่ยความจริงมันยาวกว่านี้หลายร้อยเท่าเดี๋ยวพวกเราไม่ฟังกัน นะ แล้วก็ พี่ๆน้องๆที่ฟัง พยายามฟังให้จบเรื่องที่มันเป็นจริง ทุกประการที่คุณพูดในเรื่องจริง ก็ไปเครื่องบินเครื่องคอปเตอร์ไปลงที่ค่ายตชด.ที่แม่จัน หลังจากนั้น ก็เลย นั่งรถไป ข้ามไปทางฝั่งท่าขี้เหล็ก เป็นนอนอย่างนั้นคืนอย่างสิ่งที่เราตกลงมาแล้วก็ตกลงไว้เรียบร้อยแล้ว ตื่นเช้าห่อผ้าอยู่ห่อหนึ่ง มีสลงอยู่3ผืนเสื้อ3ตัว แล้วก็ข้ามมาจากไอ้ฝั่งท่าขี้เหล็กข้ามมาฝั่งไทย ตำรวจที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยที่ตกลงเอาไว้ก็บอกเฮ้ยพม่าเข้าเมือง แล้วก็วิ่ง ไปหลบอยู่ถุงละไอ้บ้านหลังนั้นที่เขามักไว้ ตำรวจก็วิ่งตามถามตัวถามแบบไม่เห็นผ่านไป อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็เลยเดินไป บ้านผาแตก ไปอยู่ที่วัด กับลุงพ่อก็ตกลงกันแล้วแล้วก็ลุงพ่อก็มาจากเมืองเชียงตุงเป็นพระพม่า ก็เลยเสร็จแล้วก็อยู่กับลุงพ่อประมาณ7 วัน หลังจากนั้นลุงพ่อก็เลยฝาก อาจารย์มาที่บ้านถ้ำป่า เขาก็เป็นเพื่อนเป็นพระไทยใหญ่เหมือนกัน ลุงพ่อสองท่านเนี่ยเป็นเพื่อนกัน แต่ก็เลยมาที่บ้านถ้ำป่านอนหนึ่งคืนตื่นเช้า หลวงพ่อที่วัดถ้ำป่าก็ฝากรถสองแถวมาให้มาที่ตลาดแม่จัน ถึงตลาดแม่จันก็ที่ตกลงไว้เราจะทำอะไรก็เลย ก็พวกพ่อๆก็อยู่ห่างๆเขาก็เหลื่อมสายตาเขาก็ประคองอยู่ข้างๆก็ไม่ให้เรารู้ตัวเราก็เห็นแล้วล่ะ ก็หาซื้อตะกร้า2 ใบหาบ1 อัน ก็เลยมุ่งไปหากล่องสับปะรดนั่นแหละ หลังสายข้างละ12 ลูก ต้องหาบแต่โอ้มันเบา แล้วก็สาย15 ลูกข้างละ15 ลูก หาบตัวกำลังตึงอ่ะใช้ได้เพราะเรามีมนุษย์แข็งแรง ไม่ได้ยกย่องอาจารย์แข็งแรงจริง ก็เลย ซื้อ ขนมคบเคี้ยวอะไรแถวนั้นก็ใส่เข้าไปในหาบแล้วก็ห้อยไว้แบบความสวยงาม ซื้อมีดเล่มหนึ่งเพื่อปอกสับปะรดเขียงอันหนึ่ง อันนี้ละครฉากนี้เนี่ย ความจริงเราต้องเล่าให้ละเอียดมันยาวกว่านี้เยอะอันนี้เล่าคร่าวๆต้องเล่นละครก่อน ใช่อยากจะเข้าไปบ้านหินแตกเข้าได้เลยมันไม่ใช่ นะต้องเล่นละครฉากใหญ่เลยอุตส่าห์ขึ้นบ้านหินแตกไปบอกเจ้าเฟอร์ไปไหน พูดภาษาพม่าจะขึ้นไปบ้านหินแตกท่านยังไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเจ้าเฟอร์คนนั้นน่ะ ท่านรู้ว่าแตกๆนี่แหละ ก็เลยไปหาคนแปลภาษาอ๋อเด็กคนนี้ จะขึ้นไปบ้านหินแตกจะไปขายสับปะรด ท่านก็เลยบอกอ๋อ คนก็5 บาทค่าหาบก็2 บาท7 บาท แล้วก็เลยควักตังค์อย่าให้เกินอย่าให้ขาดว่าเราขอเท่าไหร่ก็เราก็จ่ายแค่นั้นถ้าเกินเดี๋ยวเขาก็สงสัย เลยจ่ายไป7 บาท ถึงนั้นจุดหมายปลายทางของอาจารย์ไม่รู้เลย มีคำยังว่า มาจาก กองพันรบพิเศษเขาก็พูดกับอาจารย์ว่ามึงต้องฉลาดถ้ามึงไม่ฉลาด มึงตาย พูดแค่นี้ สั้นๆอย่างเงี้ย ก็เลยจุดหมายปลายทางข้างหน้าไม่รู้ ดูดิเด็กอายุ15 กว่าๆต้องไปเสี่ยงตาย นะต้องรับผิดชอบประเทศนี้ เพราะอะไรอ่ะประเทศเราเนี่ยอยู่ในบัญชีที่ค้ายาเสพติดสมัยนั้น ไม่ต้องถามอาจารย์นะถามใครก็ได้มันมีบัญชีอยู่สมัยนั้นเพราะบ้านเราค้ายาเสพติดแบบโลกเสรีเลยสมัยนั้นอันนี้คือเรื่องจริง ก็เลย อาจารย์ถึงบ้านหินแตก ลงจากรถสองแถวก็หาบขาย ขายก็มีคนซื้อมั่งแล้วก็เลย จะได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่า เพียงแต่เราไปหาสืบข่าว ก็เลยไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาพูดภาษาพม่าอยู่แบบ แล้วก็ข้างๆร้านมีข้าวราดแกงก็พูดภาษาพม่าเลย เราก็เลยฉวยโอกาสเข้าไปในร้านที่ข้าวราดแกงข้าวราดแกงจานละ3 บาท ก็เลย แกงอะไรแกงไก่ฮังเลฮังเลไก่เพราะคนพม่าชอบแกงแบบนี้ ความจริงก็ไม่ใช่ฮังเลหรอก ชื่อพม่าจะเฮนเฮนหมายถึงแกงเลกันเพื่อหนักแกงหนัก ก็เลยสั่ง แกงฮังเลมาจานนึงแล้วก็ นั่งกินบังเอิญพูดกับพวกพี่ก็ว่าถาม มีบ้านเช่าไหมครับ ก็บอกไม่มี ป้าคนนี้บอก ฉันมีเล้าไก่เก่า บอก ไม่ใช่ไก่อยู่นะคนอยู่แต่ตอนนี้คนไม่อยู่เขากลับไปประเทศเขา ก็เลยป้าคนนี้ถามว่า ไอ้น้องมาจากไหน บอกชื่ออะไรบอกผมชื่อมงโซตั้งชื่อมงโซตั้งชื่อตัวเอง เพื่อเอาตัวรอดก็เลย มาจากไหนบอกมาจาก12ปันนามาจากเมืองเชียงตง12ปันนานู่น ที่ไหนไม่รู้เพราะอาจารย์ไม่เคยไปไม่รู้จักเลย อ้างไว้งั้นนะเพราะตำรวจก็สอนมาอย่างนั้น ก็เลย เอาไปอยู่ที่นั่นก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยหาบ้านเช่าเงี้ยนะซื้อเทียมด้วย2เล่มไม่ขีดอันนึง ไปอยู่ในบ้านกันทั้งคืนเนี่ยเด็กคนหนึ่งต้องไปอยู่ ตรงนั้น แล้วก็รอบๆก็มีบ้านอยู่ มีป้าคนหนึ่งต้มมันมาให้กิน คิดดูชีวิต ก็เลยตื่นเช้าได้หาบลงไป วันนั้นขายของหมดเลยเขาแย่งซื้อกันจนหมดสับปะรด ตื่นเช้าได้หาบ เราทำตัวไม่ให้ใครรู้ ได้หาบมันก็ลงมาซื้อของที่แม่จัน นั่งรถสองแถวมา ตอนลง5 บาทราคาแล้วก็เราก็สังเกตว่าที่นั่นมีอะไรมั่ง ก็ลงไปซื้อของเสร็จแล้วบรรทุกของกลับมาก็เอา7 บาทตอนขึ้นให้เขาไป ก็อยู่นั้น ก็เลยไปเจอแม่คนหนึ่งคนเชียงรายแต่ท่านพูดภาษาพม่าได้แบบงูงูปลาปลา ก็เลยท่านบอกกับท่านว่าแม่ครับ ผมอยากมีขอมีบ้านเช่าไหมผมอยากจะเช่าบ้านอยู่ ท่านก็เลยบอกว่าไม่ต้องลูกมา บ้านแม่เนี่ยกว้าง แล้วห้องเก็บของไม่มีใครอยู่ ปล่อยลูกชายกลับไปอยู่ในเมือง ก็เลยไปอยู่บ้านท่านแทน ก็เลยแม่ครับเดือนหนึ่งขอจ่ายสัก30 บาทได้ไหมแม่ก็บอกไม่ต้อง ก็เลย ไม่ให้เขาสงสัยก็เลยลงไปแม่จันหาอะไรซื้อมาให้แม่ก็ทำกับข้าวประมาณเนี้ย อันเนี้ยคนเนี่ย นะ เราทำอะไรก็ช่างเนี่ยอาจารย์สอน พวกเราฟังไปเลยอย่าไปอดดีอย่าไปคิดว่าตัวเอง ฉลาดโง่ไว้ดีสุด โง่แบบเกมฉลาดในใจ ถามแม่ว่าเอ๊บ้านนั้น ผู้หญิงคนนั้นทำไม ทหาร พวกทหารเขาเกรงใจเขาทำเขาลงทุกคนอ๋อเขาเป็นหัวหน้ากองกำลัง บังเอิญบ้านนะมีคู่แฝดอยู่คู่นึงเป็นผู้หญิงลูกแฝด เราก็เลยหาบสับปะรดไปที่บ้านนั่นน่ะ บ้านกุศาก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ก็เลย ไปตีสนิท ให้ขนมเด็กกินบ้างอะไรตอนหลังก็สนิทกัน ก็เสร็จแล้วก็เลย เราก็พยายาม หาวิธีจะเข้าไปในที่เราอยากจะรู้ คลังอาวุธก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ หัวตลาดนั่นแหละตลาดก็อยู่กับหางบ้านนะประมาณ 70-80 เมตร ก็เลยเขามีเทศกิจของเขามีตำรวจของเขานะไอ้พวกคุณตาเนี่ย พวกคุณสาก็พวก <coughs> ไทยใหญ่เหนือเนี่ยคนพวกเดียวกัน ก็เลย เขาเก็บค่าขายของเทศกิจมันเก็บค่าขายของวันละ50 ตังค์ทุกวัน เราไปต้องไปสนใจไม่จ่ายเข้าไปไม่ใช่เงินเราเงินหลวง เราทำงานให้หลวง สิ่งที่น่าเจ็บใจไอ้ของที่เราขายเนี่ยไอ้ตำรวจตระเวนชายแดนประเทศไทยเราเนี่ยมันยึดไปหมด เอาไว้ไม่กี่ตังค์ ก็เลยช่างมันไม่ต้องไปสนใจ ไอ้เงินนั่นไงเราเก็บไว้ในใจเงินหลวงไม่ใช่เงินเรา แค่นั้นเอง อยู่ไปวันวันหนึ่งอ่ะไอ้ก็มีหัวหน้ากองกำลังเขาดูอาจารย์มนุษย์ที่แข็งแรงเขามาถามว่าเฮ้ย เราไปรับจ้างไปเอาของในบนดอยไหม บอกให้เที่ยวละ50 บาท ความจริงเราไม่ได้เห็นกับเงินหรอก อยากจะรู้ก็ทำอะไร ก็เลยเขาเอาตะกร้ามาให้ทดลองใส่เหมาะสมว่ะเนี่ย ตื่นเช้าก็ตี 4ก็ไปขึ้นดอยไป ไม่ใช่ไปคนเดียว เป็นสิบสิบคนน่ะขึ้นไป คน เรียกว่าลูกหาบขึ้นไป ปรากฏว่าเป็นฟินเด็ดสิ่งที่เราต้องการไปสืบเลย ประมาณ15 ช้อยประมาณ20 กิโลเนี่ยสายเข้ามา แล้วก็เดินลงมาถึงหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวไปทางขวาขึ้นไปในค่ายเก่า ข้างในก็มีค่ายใหญ่ เราอบรมมาอย่างนั้นเรารู้ทันทีเลย ไม่ต้องไปอดรู้อย่าไปเสือกแต่เราเก็บไว้ในใจ รับรองว่าเขาไปเคี่ยวเป็นเฮโรอีนแน่นอน ก็เลยเราก็สืบไป วันไหนเขา มีงานให้ทำแล้วก็ ลงไปซื้อสับปะรดข้างล่างแล้ว ขึ้นมาขาย เราก็พยายามจะเข้าไปในค่ายเนี่ยเขาไม่ให้เข้าเขาเมาซื้อหมด เนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะมันมีอะไรตรงนั้น อยู่ๆฟินดิบเข้าไปไม่มีมันไม่ใช่อ่ะ ก็ต้องมีอะไรนะ แล้วก็มี ทหารคุณสาคนหนึ่งสนิทกันเป็นทหารไทยใหญ่เป็นคนไทยใหญ่ก็แกเล่าฟัง ข้างในเนี่ยมันอลังการมากท่านเรา มีที่ อะไรอะเคี้ยวไอ้พวกเนี้ยจะเป็นเฮโรอีนมามันไม่ใช่ง่ายท่านเล่าเองนะผมไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราเก็บไว้ในใจครับ ช่วงที่ขายของเนี่ยที่บ้านห้วยพึ่งเนี่ยเราก็สังเกตตรงนี้กับฐานมันมี3ฐาน สังเกตแค่นั้นแหละแต่เราอย่าไปเสือกเข้าไป ก็มันก็อยู่กับเขามาหลายเดือนแล้วก็ ครั้งหนึ่ง ขึ้นมา 7-8 ครั้งเนี่ย ครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายขึ้นไปประมาณเที่ยวที่9แล้วขึ้นไปเอาฟินนี่แหละฟินดิบเนี่ย บังเอิญพี่น้อง แม่สลองเขาอ่ะ กับพล93ก็เดินผ่านก็ลาดตระเวนผ่านมา เจอกับพวกนี้ เขาไม่ถูกกันก็ยิงกัน ตอนนี้ลูกหาบก็แตกแตกแล้วก็ต่างคนต่างหนี เราก็ฉวยโอกาสหนี มาเสร็จแล้วก็ จานเองอะตอนที่หนีก็ไม่ใช่หนีเฉยดูสังเกต หน้าลาน แล้วก็มาที่สามแยกอีกก็นั่งรถสองแถวลงมา ก็เลย มาบอกกับพ่อท่านว่าพ่อครับ อย่างเงี้ยไอ้หนูมันขึ้นไปไม่ได้นะไปอาบน้ำอาบผ้าไปเพื่อต้องกลับ โคราช ก็เลยท่านก็เลยบอกว่า ไปอาบน้ำอาบผ้าแล้วก็แต่งชุดพรางอย่างเงี้ย ก่อนทหารพรานแต่งชุดพราง หมวกเปกก็อย่างเงี้ยแต่หน้าหมวกเป็นของทหารพรานอันนี้คือทหารพรานของ514ของค่ายปักธงชัยจะเป็นลักษณะเงี้ยกลมๆเงี้ย ขนาดแม่จันยังอยู่ไม่ได้ขนาดมีปืนพร้อมนะ MP9 มี20กว่าลูก กระสุน M16 มี320ลูก ยังอยู่ไม่ได้เลย เพราะพวกเขาหมดละ ขนาดพ่อกันตอนที่ส่งอาจารย์แล้วมันต้องไปอยู่เชียงใหม่เป็นเดือนเนี่ยก็จะกลับมาได้ ขนาดนั้นนะพวกเขาอะ แต่นั่นไม่ใช่อยู่ง่ายไม่จันเนี่ย พวกเขาหมดเลย ก็เลยพ่อก็เลยขับรถมาส่งที่ลำปางแกเขียนจดหมายมาฉบับเนี่ยไอ้หนูมีปัญหา ฉบับไอ้หนังสือเนี่ยให้ตำรวจกันแล้วกันถ้าไม่มีปัญหากันแล้วไป ทีนี้ ไอ้ถึงไอ้สถานีรถไฟของลำปางเนี่ย M16 ก็ยัดเข้าไปในธงทะเลกระสุนก็ยัดเข้าไป ไม่มีอะไรแล้วถอดออกมันแล้วขึ้นไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตำรวจไอ้ที่สถานีน่าจะบอกกับตำรวจไอ้บนไอ้ รถไฟ ท่านก็ไม่บอกก็เลยก็คนมันแน่นทำไงวางธงทะเลก็เพ่งธงทะเลมั่งอะไรมั่ง ยืนไปถึงนวลน่ะระวังอุตรดิตถ์กับพิษณุโลกนะ ลำกล้องไอ้16เจ้าเวรเจ้ากรรมมันก็เลยโผล่ออกมา มีดาบคนนั้นเดินผ่านท่านก็ไม่ว่าอะไรคิดว่าเราก็เป็นทหารแล้วก็แต่งชุดทหารเนี่ย มันก็เดินผ่านไป สักพักนึงมา 4-5 คนล็อกเลย อ๋อ เฮ้ยเอาปืนพ่อมาเล่นทำไมมาไม่ใช่ครับปืนผมครับเป็นทหาร มึงอายุเท่าไหร่วะอายุ16ครับ มันก็มีที่ไหนว่าเด็กอายุ16มีปืนมันเป็นทหารมันไม่มีหรอกกูยังโดด แก้ผ้าโดดน้ำอยู่เลยไง ก็เลยนึกได้พ่อเขียนหนังสือมาให้ฉบับหนึ่งก็เลยเอาจดหมายให้เขาอ่าน อ้าว ไอ้หาเขาวุ่นวายตั้งนานเนี่ยทำไมมึงไม่ให้ดูตะครั้งแหละ ล็อกซ้ายล็อกขวาผมจะให้แง้ว ก็เลยสั่งดาบคนนั้นบอกเฮ้ยพาเด็กคนนี้ไปนั่ง ไอ้เนี่ยที่ห้องอาหารไปแล้วก็มันจะกินอะไรเลี้ยงมันเต็มที่นะ บอกดาบคนนี้แล้วพาไป ครั้งแรกเด็กบ้านนอกนะไปนั่งห้องแอร์โอ้โหสบายนั่งอย่างราชาแม่งนั่งกินข้าวผัดอะไรนั่นเสร็จ ถึงลพบุรี ท่านก็บอกลูกถึงละแล้วก็ลงไปท่านก็ไปฝากรถไอ้รถบัส ไปสระบุรีก็นัดกับ ทางพ่อโปให้เขามารับที่ไอ้เนี่ยไอ้บกส.ที่สระบุรี ก็เลยพ่อคนนั้นก็เขียนหนังสือมา บอกมึงอย่างโง่นะก่อนตำรวจจะถามมึงควักให้เขาดู ขับเนี่ยแหละได้ตังค์มันเยอะคนโน้นบริจาคคนนี้บริจาคได้ตังค์มัน700-800ก็เลย พวกป้าๆก็นั่งด้วยนั้นก็ให้ บอกโอ้เด็กขนาดนี้ก็ทำงานแล้วแหละลูกครับมันทำไงได้กองทัพบกต้องการกำลังคนแต่เราไม่ได้พูดอะไรมากบอกไม่ได้เดี๋ยวมันฐานะมันจะเปิดเผย ก็เลยมาถึงสระบุรี ก็M23หวังบนโต๊ะปั้ง แม่ครับผมอยากให้กินผัดกะเพราพิเศษ1จาน แงะดูเห็นปืนปั๊บโอ้โหแม่ลูกวับ รีบถามบอกแม่ไม่ต้องรีบก็ได้ เห็นปืนอย่างนั้นนะไม่กล้ารีบไม่รีบได้ยังไง สักพักกันตำรวจมา2คนประกบซ้ายประกบขวาเลย บอกพ่อครับอะไรเนี่ยพออ่านหนังสือผมก่อนแกก็อ่านเอ้าเฮ้ย โอ้บอกมื้อเนี้ยพ่อเลี้ยงเอง ก็เลย กินอะไรลูกผมสั่งผัดกะเพรา ก็เลยตำรวจก็บอกอ๋อผมด้วยผมด้วย กินกัน3 คน บอกเขามารับกี่โมงบอกนัดกันไป10 โมงครับไม่เป็นไร หนูกินกาแฟมาครับผมชอบกาแฟกินกาแฟแล้วก็เด็กอะ ก็นั่งก็อยู่กับฝรั่งกินกาแฟ ก็เลย นั่งกินกาแฟเสร็จพวกจาก็มารับ กับค่ายหนองตะกู ถึงนั้น พวกเพื่อนๆฝึกจบพอดีเลย พ่อโป้ก็เลยบอก เฮ้ยวันนี้ ช่วยอากาศ เอารุ่นพี่ขึ้นแท่นให้รุ่นน้องก็รู้ซะมั่งการทำงานเป็นยังไง ก็เลยเอาผมไป ยินแท่นเนี่ยพวกนั้นบอก อันนี้บรรพบุรุษเรานะทหารพรานคนแรกของประเทศไทยนะ พวกนั้นก็สั่งแถวตรงหน้าระวังวันยาวุธ แล้วก็ไม่กล้ารับเพราะเราเป็นเด็กในแถวก็แม่งมีรุ่นพี่รุ่นพ่อ โดนเตะไปครั้งนึงพอโปเตะเปี้ยง หน้าสมานเขานั่งหัวเราะ ไอ้ห่าถ้ามึงไม่ตอบตอบเนี่ยพ่อข้างล่างเรารุ่นพ่อทั้งนั้นเลย มันไม่เกี่ยว ทหารนะมีแต่รุ่นพี่กับรุ่นน้องไงมันไม่เกี่ยวกับอายุ สั่งใหม่เราแล้วก็ตอบ ก็ขอบคุณน้ำใจลูกศิษย์ทุกลูกหาทุกคน นี่แหละความเป็นมาของอาจารย์เนี่ยอยากจะรู้แล้วก็เจอหน้าคุณสาก็ ประมาณ 7-8 ครั้งเข้าใกล้ไม่ได้เหมือนกับ อาจารย์ก็จะพูดไปนะมันบาปนะเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับแม่งมีพระเจ้าอยู่หัวองค์ ก็เลย เฮ้ยมันประเทศนี่มันเป็นขนาดนี้เลยล่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็เลย ทำไมอุปกรณ์ผมเป็นนั้นเงี้ยมันคืออะไรเนี่ย ขออนุญาตนะอุปกรณ์เสีย ก็ประเทศเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ ตำรวจที่นั่นก็อาจารย์ก็เห็นโดนทำร้ายร่างกาย เมื่อเจ้านายคุยก็มันก็จบ ตำรวจก็ยึดตังค์อาจารย์ไว้ว่ามัน 3,000 ที่ขายของอยู่นั้น 7-8 เดือน บอกกับพ่อว่า พ่อนักหัวหน้ากันข่าว ก็เลยเล่าให้พ่อฟังแกก็เลยควักตังค์มา 3,000 จะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปทวงหนี้มันเองอย่างเงี้ย อันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น เรายังไม่มีหน่วยชคยิงยุทธหน่วยซัปเปอร์และหน่วย เสือดำเนี่ยยังไม่มี อันนี้ก็อยู่ในปศปี 21 จริงๆแล้วเนี่ยหน่วยซัปเปอร์เราตั้งขึ้นมาปี 24 น่าจะสิงหา 13 สิงหา 24 ตอนนั้นก็ พูดไปล่วงหน้าก็ได้ ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้มาฝึกกับพวกเขาแล้วเพื่อนๆก็ฝึกกัน นะเพื่อนๆก็ฝึกกันเสร็จแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้ฝึกกับเขา เพราะอาจารย์ ต้องไปอยู่กันข่าวเหมือนเดิม ในกองร้อยอาจารย์ก็คนก็สมัครกันมากมายเป็นหมื่นก็ต้องการกำลังสัง39 นายนั่นเอง ทั้งอาจารย์ด้วย38 นาย ตอนนี้อาจารย์อยู่ฝ่ายการข่าวก็เลย ในกองร้อยอาจารย์ก็ไม่ต้องสอบ ก็ไม่ต้องสมัครเขายังไงก็ต้องลากคอมาละ อาจารย์ก็เพื่อนอาจารย์คือชาลีสีทอง นะแล้วก็ในกองร้อยอาจารย์ก็มาสมัครหลายแล้วมาสอบหลายคนไม่ผ่านสักคน มีแต่อาจารย์กับชาลีเขาต้องเอาไปตัวมาแน่นอนนะเพื่อไปแปลภาษาเพื่อไปทำงาน เดินมาก็2 คนในกองร้อย ทั้งหมดสมัครกันหลายพันคนเนี่ยพูดง่ายๆแต่ก็ต้องการคนแค่นั้นเอง39 คน ก็พวกใน10พวกในร้อยก็มาจาก513ทั้งหมด นะ ทั้งก็พ่อโป้บอกไปตั้งเสียงตายเนี่ยต้องไปตายก็ยังสมัครกันอยู่ อันนี้แหละผมจะบอกให้ทหารพรานสมัยก่อนเนี่ย เขาสมัครมาเพื่อทำงานเพื่อชาติเพื่อยอมตาย ไม่คำนึงถึงเรื่องที่ ได้ตอบแทนเล็กๆน้อยๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆความเป็นมาหน่วยซัปเปอร์หรือหน่วยชกเสือดำเนี่ยเป็นยังไง คลิปหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟัง มาตั้งหน่วยซัปเปอร์กับปี24แต่ตอนที่อาจารย์ไปอยู่ ขาลับ สุดลับเนี่ยก็อยู่ปี21อาจารย์ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีหน่วยนี้เกิดขึ้น นะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะเล่าให้ฟังรายละเอียด ให้ครบถ้วน พูดมากไปเดี๋ยวพวกเราไม่ฟังโอเคนะ สวัสดีนะสวัสดีครับ